มีตังค์ เอออย่าเอาเล็บออกมาเดี๋ยวโดนตาพ่อลูก อย่าเอาเล็บออกมาโดนตาพ่อ เงียบตาพ่อทำไม
ฮะ
เอา ทั้งปิดตาทั้งเงียบหน้ากันเนี่ย
เดี๋ยวจะโดน
เอามือออกจากตาพ่อเดี๋ยวนี้
ขอโทษขอโทษ
ครับลูกครับ เอามือออกจากตาพ่อกันสิเอา เหยียบหัวพ่อกันเลยเนี่ย เอามือออกเอาพ่อจะเอาหัวออกจากมือหนูก็ได้ ดูทำดูนวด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 ลูกนวด นวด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 สองมือเลยนวดหัวเลย นวดหัวลูกสองมือเลยนวดหัว นวดหัวพ่อสองมือเลย หาผมงอกดิ มีไหม หางอกให้พ่อหน่อยพ่อมีงอกไหม หางอกดิพ่อมีงอกไหมลูก มีไหมหาดูดิหาดูหาดูตรงไหนตรงนี้หรอมีไหม มีไหม มีไหมลูก ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ ไอ้ <laughs> หมา ไปแล้วทุกคน มีตังค์รักพ่อ